นะครับนี่ก็เฮากลับมาถึงนะครับผม คันที่6พี่น้องเบิ่งเด้อเสาไฟกับบ่มีพี่น้องนะครับ เป็นทางออดหลอดไปเลยนะครับ ข้างๆก็เป็นป่าอ้อยพี่น้องนะครับ อยู่อำเภอนาเชือกนะครับผมจังหวัด มหาสารคามบ่พี่น้องนะครับตัวนี้เป็น นิวฮอนแลนด์นะครับผมตัวนี้บุกป่าอ้อยนะครับรถตู้เฮากับรถปิกอัพ นะครับผม ลึกปันไดนะครับในปันไดเฮากับมาคือเก่าพี่น้องเด้อ นี่แหละว่ากระท่อมนาเรา มีไฟฟ้าบ่ล่ะ
นี่แหละไฟน่ะ
เออเราพามาอย่างมันต้องมีไฟฟ้า
โอ้
โอ้มี
เจ๊
มันต้องมีไฟฟ้าล่ะคันบ่มีไฟฟ้ามันอยู่วิธีใด พุ่นเด้
พูดทางน่ะ
ทางดำอยู่ฝั่งพุ่นนะ
จุกกระจุกกระอีก
<laughs> พูดเอามานี่เอามานี่เอามาเฮ็ดนี่ นะครับตัวนี้ก็นะครับเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับผมตัวนี้ คือรถอยู่บ้านบ่ซะเจน ตัวนั้นตัวน้อยกว่าแม่นเด้อคือความใหญ่ส่ำกัน ตัวนี้ล้อ
สำคัญเพิ่นละรอดนะ
บ่ซ้ำกันเบิดดอก หมู่หนึ่งใหญ่กว่านี้ดอก
เอาหมู่นึงมันแรงหลายกว่า
เอออันนี้เท่าไหร่จากแรง
โอ้โห
นี่ดิ TT 3.50นะครับผม ปุ่นน่ะอ้อยเราบักงามเลยพี่น้องเด้อปุ่นน่ะเต็มเลยนะครับ เราสั่งเรา2 เดือนนะครับนี่ <laughs> อย่าว่าสั่งเที่ยวๆเด้อครับนี่คนที่ได้มานะครับ นี่เอามายกอ้อยนะครับตัวนี้ หลังคาพอดี
นี่
ตัดน้อยหนึ่ง นะครับเบื้องโค้งสร้างก่อนติดตั้งนะครับนิวฮอลแลนด์พี่น้องเด้อ
มันต้องเอาตรงนี้ นี่เลย เป็นเสาตรงหลังคาพอดี
นี่เอาเข่าข้างในหน่อยหนึ่ง
จะโน้มหน้าเออ
บ่ได้โน้มเข่าตรงไหนพอดีเลย นี่พี่น้องกำลังวิเคราะห์นะครับ เรา วิเคราะห์วิจารณ์วิหยังบุ นะครับ เออ ว่า <laughs> นี่ครับ ครับอยู่นาเชือกนะครับผม นะครับกลับบ้านกับสิบ่ไกลดอกพี่น้อง ออกไป นาโพไปนี่ละบะแล้วก็ออกกม.0เข้าประท้ายนะครับหอดอำเภอโคงกักเข้าเดียวนะครับเพราะว่าเขาอยู่นาเชือกแล้ว บ้านหยังพ่อบ้านนี่
บ้านสำโรงครับ
บ้านสำโรง
สำโรง
อำเภอนาเชือก จังหวัด อุดรบ้านมึงติ โอ้ยเอาหยังดิพ่อ
เบียร์ครับ
โอ้ซื้อมาไว้ให้
ได้ยินว่ากินแต่สร้างอะนะ
เออมันเขากินแต่สร้าง
เบิ้งดูเบิ้งคู่มือมันเถอะ
เนี่ยพี่น้องนี่คือ FC ดีเด่นนะ นี่ FC ดีเด่น สุมเนียนสัตว์สร้างเพิ่นก็ซื้อมาให้แต่แล้ว FC ดีเด่น
เมื่อวานผมไป
นะครับ ดีเด่นทุกคนล่ะพี่น้องเด้อเว้าหยอกกันซื่อๆดอก นะครับบ่น้องหัวมวนเมื่อวานก็ FC เหล้าขาวเหมือนอันนี้ FC เบียร์ช้างนะครับ ข้าวมื้อนี้นะครับ ผู้ใดอึดได้อยากพอเราก็แจกเบิดนะครับเด้อนี่ <laughs> ข้าวเราตากอยู่นี่เลยนะครับนี่
เขานี้ฝน
ข้าวหนีฝน ช่วงนี้ก็ได้พูนอยู่ข้างหลังแล้วก็ตากข้าวตากน้ำพี่น้อง 2 เดือนป้ายนะครับ <laughs> ก็สิได้
บ่มันถามมาที่หัวหน้า
ก็ยังว่าพูดแล้ว ว่าเป็นหยังดอกอ้อยพันตัด พอดีละ
พอดีกับญาติเขาแล้วปกติมันว่าสิตัดเด้เขาว่าสิไปส่งเขารับวันที่28นี่
แม่นครับ อันนั้นบ่แม่นรถตีเลยเนาะพ่อเนาะเอามือตีเอา คนตีเอา โอ้แปลนเตือขนาดนะ เนี่ย โอเคพี่น้องคอยจะเบิ่งนะครับเด้อ มีมันบ่พ่อ
มีอยู่ครับ
มันก็มีอ้อยก็มีได้เบิดทุกแนวแหละพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากเขานะครับเฮ็ดมาประมาณโดนเติบนะครับ3 ชั่วโมงได้นะครับ ถึงมื้อพ่อ ทุดสีเลยเนาะ ครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ก็ยากในจักหน่อย เฮามาถึง5 โมงนะครับ กลัวเลยนะพ่อเนาะ5 โมงกว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่ บ่ายโมง บ่ายโมงพอดี
บ่ายโมงไป20
เออนั่นแหละโอ้2 ชั่ว 5 โมง เที่ยง2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เกือบ3นะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ตัวนี้ พอเรามาอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ เป็นนะครับผมนิวฮอนแลนด์งามอีหลีพี่น้องเบิ่งเอารถ นะครับ แยกระบบแยก control ใหม่เบิดนะครับตัวนี้ นะครับ พอเราเอามายกอ้อยนะครับเด้อ ยกอ้อยแล้วก็ยกมันได้พร้อมนะครับนี่อ้อยแล้วก็งาม นะครับ ได้อยู่5 กอนะครับ สบายอยู่แล้ว5 กอ นี่ครับ โอ้ยหล่อดำบู้ขนาดพี่น้องเบิ้ง นี่ครับ นะครับ งามเอง ถอยไปก่อนสุดยอดถอยไปให้อ้ายนะ ให้มันอยู่ที่เรียบๆอยู่ที่ขนาน นะพี่น้อง โอเคนะครับผมสวยอีหลีพี่น้องเด้อแล้วมันหล่อดำไหมมันงามดีพี่น้องเด้อ นะครับ กระยกนะครับก็เลื้อยรถพุ่นละ นะครับ ประมาณนี้นะครับเด้อ เลื้อยรถหกล้ออยู่ดอก วางระดับดินนะครับ สวยนะครับพี่น้อง นิวฮอนแลนด์นะครับที่ 3.50นะครับผม ติดเครนยกหัวมันนะครับผม นี่ สวยๆเลยนะครับ ไปด้านกับปกตินะครับ โอ้รถล้อขอบดำมันงามพี่น้อง สวยเลยนะครับตัวนี้ นิวฮอนแลนด์พี่น้องเด้อตัวนี้ นะครับมี control นะครับผมแยกระบบให้เบิดนะครับ นี่เด้อตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม TT 3.50นะครับ ช่องทางการติดตามนะครับหรือว่าช่อง YouTube นะครับ ไอ้อูไพฑูรย์การเกษตรก็มีนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหรือลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนาก็มีอูไพฑูรย์การเกษตรก็มีพี่น้องพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ หรือนะครับ Facebook ก็มีนะครับผม Facebook ก็จะเป็น ลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ สูงพี่น้องเด้อสูงนะครับ การเดินสูงเดินสายเรียบร้อยนะครับพี่น้อง อันนี้เขากำลังลองระบบนั้น สอบถามหรือว่าสั่งนะครับเฮ็ดนะครับ ต่อไปนี่นะครับไม่ต่ำกว่าเดือนหรือ2 เดือนพี่น้องเด้อเพราะออเดอร์เขามันหลายแห้งนะครับผมหลายหลีอันนี้เขาก็เฮ็ดให้ ทุกคันนะครับตัวนี้เด้อนี่ แล้วก็เป็นกระบอกเหลืองนะครับผมหัวอัจจระบี8หัวนะครับ พวกนี้บ่มีติดนะครับพี่น้องเด้อก็คือเปิดได้นะครับ ตัวนี้ก็เปิดได้ทอนะครับ เบิ้งผมจะให้เบิ้งทอนะพี่น้องเด้อ ทอไอเสียกะนะครับบ่ติดนะครับเด้อคือทุกอย่างนะครับของตัวรถปกติเบิดนะครับ ทุกอย่างรถเฮาปกติเบิดเลยนะครับตัวนี้นี่ การยกการหยังนะครับ คล่องตัวแท้นะครับผม พอแล้วมายกอ้อยนะครับ นี่ยกอ้อยยกมันนะครับผมมีสองอย่าง นะครับ กระโปรงกระหยังปกติเบิด เติมน้ำมันนะครับได้นะครับผม ก็คือเขาใส่สายยางเอาเขาตั้งอยู่ข้างนอกเขาใส่สายยางเอา control ไก่มือว่าสะเทือน control ไก่มือนะครับตัวก็คือเขาบ่ต้องไปยื้อนะครับผม เขาแทบจะบ่ได้ยื้อนะครับผม ตัวนี้ หัวอัจจระบีนะครับผมพี่น้องมีอยู่สองไอ้ฝั่งละสองนะครับ ข้างหน้าอีกสองนะครับ ก็คือทุกอย่างนะครับปกติเบิดสวยงามนะครับเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวที่ท้ายเป็นภาพนิ่งไว้ให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำอีกนะครับตัวนี้ นะครับ TikTok เขาก็มีพี่น้องมีเบิดทุกหม่องให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับแต่ละ จะภาพเป็นได้คือบ่ งามบ่งามบ่ ปื้อสร้าง8ตัวพี่น้อง คักอีหลีไป สร้างมีอยู่8ตัวครับก็ย้อนมันอยู่ในป่าล่ะสร้างหลาย ว่าแล้วว่ะ แล้วก็พอแล้วปลูกอ้อยหลายย้อนแล้วเลี้ยงสร้างหลายตัวนะครับ <laughs> ปาดตัว มาตรฐานนี่ดีว่ะ สร้างยักเดือนละพ่อ
โอ้ยวันที่เขา3 เดือนเลยเนี่ย
เขาสิ3 เดือนเราบอกว่าบ่ฟ้าวว่าท่านมาผมกับบ่ฟ้าวน้ำนะครับ
ที่แรกว่าเฝ้าแต่ว่าจ่อมาเลยเฝ้า
จ่อมาแล้วเลยฟ้าวแต่กัมาตามกำหนดอยู่ดอกนะครับก็สูงเติบพี่น้องเด้อเบิ่งเอาโลดนะครับสูงอยู่นะครับผม ว้าขอบดำแม่งามอีหลีพี่น้อง นี่ครับ ถือใจบ่พ่อถือใจบ่
สายน้ำเงินถือใจ
ถือใจบ่
ครับครับ
บ่ถือใจเสียฟางไหนติเบิ่งทุกมือไหมติ
เบิ่งทุกมือ
เบิ่งทุกมือนะครับ
เบิ่งทุกมือผมเบิ่งทุกมือเนี่ย
หนังเบิ่งอย่างนั้นล่ะติ ตัวแท้ครับกับในคลิปนะครับ อาจสิต่างกันนะครับเด้อ ตัวแท้มันสิงามกว่ากัน
หาได้บ่ก็ผ่า
พาได้มาอยู่เด้ พาพ่อสั่งแต่ผืน
ผมสั่งโทรไปมื้อน่ะเอา 20
20 อยู่เทิงรถ อยู่ในเทิงรถว่าแม่นเกือบร้อยเพิ่นบอกเขาเอาขึ้นมาผิด เขาจัดไปพุ่นเนาะจัดไปที่ผมไปติดตั้งซ้ำเนาะแม่มสมปลาเฮ็ดเองสิพ่อเดี๋ยวนะ
สมปลาผมมาแต่ขอนแก่น
ปื๊ดซิมเด้อ
แซ่บอยู่
แม่นบ่ซิมเบิ่งก่อนเด้อ
ปิ้งสุกแล้ว
เฮ็ดสุกพร้อม
เพราะว่ามันสุดยอดแล้วสมปลา
โอ้แซ่บคักอีหลีแถวชนบทแถวนั้นเฮ็ดแซ่บๆเนาะต้องซื้อประจำนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะพี่น้องเด้อโอเคพี่น้องเนาะรอบต่อไปนะครับผม FC อุดรรอได้เลยนะครับ เด้อก่อนสิ้นเดือนครับได้ขึ้นไป ไล่จากโนนสะอาดกุมภาวะปี แล้วก็บ้านผือ ทาบอหนองบัวลำพูนะครับ รอได้เลยนะครับ ผม6คันรวดเลยนะครับ ไฟต่อไปนะครับรอได้เลยนะครับ ผมกำลังผลิตอยู่พี่น้องเด้อมาเด้อนะครับ พี่น้องเด้อนี่ครับเจ้าเข่าให้ลุงชิ้นเลยเราก็กินข้าวเป็นอยู่เด้นี่ครับสมปลาเอียงก็คือพ่อ
สมปลาผู้เลี้ยง
สมปลาภูเวียงขอนแก่นเขียนก้อนขอนแก่นนะครับต้มปลา
ต้มไก่
เออต้มไก่ <laughs> ต้มไก่อันสารคามหน้าเชือกนะครับ ไก่เมนะครับ มันๆเลยพี่น้อง
ไปเบิ่ง
อันนี้ครับสมปลาเบ้ยคือคักว่ะกับแก้วพี่น้องเด้อแซ่บบ่ก็
แซ่บ
มาหันกินอยู่ว่าแซ่บหรอโอ้ย
อะไรอีก
มาพ่อมา
กัน
เบียร์เอาน้ำบ่ได้ดอกมันตะเวนผดถ้ายามคืนน่ะสุดตาย
ต้องพยาบาลเลยเจ้า
เอา <laughs> เป็นไงบ้านคู่แค้นน่ะโอ้ยเราตัวตาเขากินเหล้าเนาะเราคอยได้เบิ่งเราได้ยินเขาเว้าเราสิหัวเรอเด้อ <laughs> นะครับเดี๋ยวก็ได้ไปอีกก็ไปหาพยาบาลเขาบัดนี้เขาตัวเรากินเหล้าบัดนี้
เฮ้ยเป็นคำวันเดี๋ยวหุ่นทุกตัวด้วยกันเด่น
โอเคพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวไปพอกันอยู่อุดรเลยนะครับรอบต่อไป6เครื่องนะครับ